الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ ถือศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐในเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรตินี้นะครับ ขออัลลอฮ์ทรงโปรดรับการถือศีลอดและการยืนทำการละหมาด ในยามค่ำคืนของเราทุกคนนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น สภาพในเดือนรอมฎอนนี้นะครับเป็นการทดสอบในหลายๆแง่มุมนะครับ และ ในการทดสอบในวิกฤตนั้น ก็เป็นโอกาสนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีนั้น มันไม่ใช่ไม่ดีทั้งหมดมันมีสิ่งที่ดีแอบแฝงอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการที่เกิดโรคโควิดนั้นนะครับ ซึ่งขณะนี้ในประเทศอินเดียนั้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมายนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิด การสื่อสารกันนะครับเราจะได้รับทราบข่าวนะครับว่า มีประเทศมุสลิมนะครับได้ส่งออกซิเจนจำนวนมากนะครับมาช่วยเหลือซึ่งออกซิเจนขาดแคลนในประเทศอินเดียเพื่อในการรักษาคนป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราจะเห็นได้ว่าประเทศมหาอำนาจหลายๆประเทศนั้นเงียบนะครับไม่ได้ให้การช่วยเหลือในขณะที่ประเทศมุสลิมหลายๆประเทศนั้นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก่อนอย่างรวดเร็วนะครับเพราะนั้นนี่คือถึงแม้ว่าประเทศอินเดียนั้นจะเป็นประเทศที่ได้ข่าวเป็นที่ทราบกันดีว่า เป็นประเทศที่ชาวฮินดูนั้นเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมเป็นจำนวนมาก เป็นระยะระยะเลยนะครับเหมือนอาจจะว่าทุกปีก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในขณะที่ว่าคนฮินดูชาวฮินดูที่ตายเป็นจำนวนมากนั้น นะครับ เขาต้องการความช่วยเหลือแต่พี่น้องมุสลิมก็ไม่ได้มองในเรื่องที่ว่าเขานั้นเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมนะครับ ให้ความยุติธรรมแล้วก็ให้ความเป็นมนุษยธรรมต่อชาวฮินดูนะครับเพราะนี่คือความสวยงามของอิสลามนะครับเราจะเห็นได้ว่านี่คือความสวยงามของอิสลามที่ว่าไม่มีการเคียดแค้นถึงแม้ว่าเขาจะทำนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะทำกับพี่น้องมุสลิมอย่างไรแต่เราก็ไม่ได้เคียดแค้นนะครับเพราะนี่คือ ชาวฮินดูก็ได้เห็นแล้วเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าอิสลามคือศาสนาที่เที่ยงแท้นะครับเป็นศาสนาที่เป็น มนุษยชาตินะครับ ซึ่งนำมาซึ่งความ เมตตาแห่งปวงมนุษยชาติทั้งปวงรอห์มะตัลลิลอาลามีนนะครับเป็นความเมตตาแก่ สากลโลกเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนตัวผมเองและพี่น้องก็คือว่า ในเรื่องโรคโควิดนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการ กวดขันรณรงค์ให้ใส่แมส แล้วก็ให้ล้างมือแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงจากสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ แต่เราจะเห็นว่าไม่มีใครในพูดถึงแง่มุมของ การที่เราจะเตาบะห์ตัวนะครับเพราะว่าเราในฐานะเป็นมุสลิมนั้นอ่ะเราก็ มั่นใจแล้วว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องมาประสบกับทุกคน และก็ความ การเตาบะห์ตัวการขอลูกแก่โทษต่ออัลลอฮ์นั้นนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างเร่งด่วนนะครับการเตาบะห์ตัวนั้น กฎเกณฑ์ของศาสนานั้นบอกว่า จะต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับไม่ใช่รอช้าว่าเดี๋ยวฉันค่อยเตาบะห์พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ไม่ใช่นะครับจะต้องทำทันทีเลยเพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช่วงที่มีโรคโควิดมาเนี่ยจึงจำเป็นที่เราจะต้อง เร่งรีบในการเตาบะห์ตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า แม้แต่บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่สูงสุดก็คือนายแพทย์นะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์ผู้มีความประสบการณ์ก็ติดโรคได้แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเป็นบางคนนะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่า เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ความตายนั้นอ่ะถึงแม้ว่าเรา คนที่มีความเชี่ยวชาญยังไงในเรื่องการแพทย์ในการปกป้องตนเองอย่างไรก็ตามแต่ความตายก็จะมาประสบกับเขานะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้บอกในอายะห์หนึ่งที่ว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน นะครับซึ่งมีความหมายว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย สู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงด้วยความยำเกรงอย่างแท้จริง นะครับและจงอย่าตายจนกว่าสู่เจ้านั้นจะเป็นมุสลิมอย่าง สมบูรณ์แบบก็คือนอบน้อมในทุกเรื่องนะครับที่สิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้นั้นทำทุกอย่างพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างและสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้ามนั้นพยายามเลิกเสียทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น จึงจำเป็นอัลลอฮ์บอกว่าอย่าตายจนกว่าจะเป็นผู้ที่นอบน้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง เตาบะห์ตัวตลอดเวลานะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ พร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ตลอดเวลาเพราะว่าเราก็ไม่รู้ถึงแม้ว่าเราจะทำการใส่แมสนะครับ แล้วก็ ไม่ ไปในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็พยายามทำทุกอย่างที่จะปกป้องตัวเราเองแต่กระนั้นก็ตามเราก็ต้องฝากทุกอย่างไว้กับอัลลอฮ์และเราก็ต้อง เตาบะห์ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าฉันตายฉันก็ตายในสภาพที่ว่าเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์แล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะนำมาฝากตัวผมเองเตือนตัวผมเองและพี่น้องในเรื่องของการที่เราจะต้องเตาบะห์ตัวตลอดเวลา และก็ต่อไปนะครับ ก็อยากจะ ให้พี่น้องนั้นนะครับได้มาคุ้นคิดใคร่ครวญ ความหมายของอัลกุรอานนะครับถ้าเราประมวลความหมายของอัลกุรอานทั้งหมดและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราจะ สามารถที่จะสรุปได้เลยว่าการญิฮาดนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับการญิฮาดนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่า ในอายะกุรอานซูเราะห์ยูนุสเมื่อวานนี้นะครับที่ผมนำมา เสนอให้กับพี่น้องนั้นที่อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า อินนัลลซีนาลายุมินูนะอินนัลลซีนาลายัรจูนะลิกออะนาวะรฎูบิลฮายาติดดุนยาวะตมะอันนูบิฮาวัลลซีนะฮุมอันอายาตินากอฟิลูนอุลาอิกะมะวาฮุมุนนารุบิมากานูยักซิบูนซึ่งมีความหมายว่าบรรดาผู้ซึ่งมีความ ไม่หวังที่จะพบกับฉันพบกับเราก็คือพบกับอัลลอฮ์ แล้วก็เขาพึงพอใจในโลกดุนยานะครับ คือพึงพอใจในโลกดุนยาไม่พอแถมยังยิ่งไปกว่านั้นก็คือวัตมาอันนูบิฮา คือมีความสงบสุขสงบใจแล้วสงบจิตสงบใจสงบสุขสงบใจในโลกดุนยาแล้ว นะครับหมายความว่านี่ อายะกุรอานอายะนี้หมายถึงว่าไม่ดิ้นรนนะครับไม่ดิ้นรนไม่ญิฮาดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจอัลกุรอานให้ลึกซึ้งนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ออกจากเดือนรอมฎอนนะครับด้วยความตักวาจริงๆแล้วก็เริ่มต้นเสียใหม่ว่าให้เข้าใจเสียใหม่ว่าโลกดุนยาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจได้เพราะอายะกุรอานอายะนี้บอกชัดเลยนะครับว่าบรรดาผู้ซึ่งไม่หวังที่จะพบกับเรา และเขาก็ มึงพึงพอใจในโลกดุนยาแถมมีนำซ้ำวัตมะอันนูบิฮาอิตมินานก็คือว่ามีความสงบสุขสงบสุขสงบใจนิ่งนอนใจกับโลกดุนยาโดยที่ไม่ขวนขวายไม่อะไรไม่ขวนขวายแล้วก็ไม่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่ออาคิเราะห์นั่นเองนะครับเพื่อที่จะยืนหยัดคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเพราะนั้นทั้งอัลกุรอานนะครับและ คำพูดหรือว่าแนวทางแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น แบบอย่างของอัลลอฮ์แล้วก็ แนวทางคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับแล้วก็แนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เราที่บอกว่าเราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนในโลกในหนทางของอัลลอฮ์ นะครับ วัตมะอันนูบิฮาวัลลซีนะฮุมอันอายาตินากอฟิลูนและบรรดาผู้ซึ่งเขาหลงเขาเฉยเมย นะครับไม่คิดใคร่ครวญไม่คิดถึงอัลลอฮ์ไม่คิดถึง เครื่องหมายของอัลลอฮ์ที่อยู่ในอะไร ในธรรมชาติเหล่านี้นะครับ คนเหล่านี้อัลลอฮ์บอกว่าอะไรพวกเขาจะอยู่ในไฟนรกบั้นปลายที่พำนักของเขาจะอยู่ในไฟนรก ซึ่งพวกเขานั้นอันเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้น ได้ก่อเอาไว้ก็คือว่าเขาไม่ต่อสู้ดิ้นรนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นและมีอีกหลายๆอายะห์นะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าสู่เจ้าคิดหรือว่าจะเข้าสวรรค์ ทั้งที่ว่าอัลลอฮ์ยังไม่รู้เลยว่ามีผู้ใดที่ต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮ์ แล้วก็ยังไม่รู้ถึงผู้ที่มีความอดทนนะครับเพราะฉะนั้นก็ จึงอยากจะให้พี่น้องนะครับได้ใคร่ครวญอายะห์กุรอานหลายๆอายะห์ที่บอกกับเราว่าจะต้องต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮ์ และจะต้องไม่นิ่งนอนใจหรือว่าไม่มีความรู้สึกพึงพอใจกับโลกดุนยาเพราะโลกดุนยานั้นเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปสู่อัลลอฮ์ ในวันอาคิเราะห์ และอีกอายะห์สองอายะห์นะครับที่ผมจะนำมาบอกนะครับว่าที่ อัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์บอกในอายะห์หนึ่งว่ากุลมันฮัรรมซีนะตัลลอฮิลลตีอัครจลิอิบาดิฮิวัตฏอยยิบาติมินัลริซกกุลฮิยะลิลลซีนะอามานูฟิลฮายาติดดุนยาคอลิศะตันยะมัลกิยามะห์ นะครับอิลาอาคิรอายะห์ซึ่งมีความหมายว่าใครเล่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าใครเล่าที่จะมาห้ามบ่าวของฉันนะครับ ที่จะ อุปโภคบริโภคหรือว่าแสวงหาสิ่งที่ดีงามนั้นมาใช้ กุลมัน ใครก็จะใครเล่าที่จะมาห้ามนะครับห้ามสิ่งที่ดีที่อัลลอฮ์นำมาให้เกิดขึ้นให้นำขึ้นมาในโลกดุนยาเนี่ยกุลมันฮัรรมซีนะตัลลอฮิลลตีอัครจลิอิบาดิฮิความสวยงามสิ่งที่ดีงามต่างๆที่อัลลอฮ์นำมา ให้กับวงบ่าวนั่นนะครับเพื่อที่จะใช้เนี่ยนะครับแล้วก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ย ใครเล่าจะมาห้ามนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นของใครสิ่งที่ดีงามต่างๆริสกีหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นทรัพยากรต่างๆเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์นำมาเพื่ออะไร กุลฮิยะลิลลซีนะอามานู ฟิลฮายาติดดุนยา จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าสิ่งเหล่านี้ความดีงาม ธรรมชาติต่างๆทรัพยากรต่างๆนั้นอัลลอฮ์สร้างมาเพื่อผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับกุลฮิยะลิลลซีนะอามานูฟิลฮายาติดดุนยาในโลกดุนยา คอลิซะตัยยะมัลกิยามะห์แล้วก็สำหรับมุมินหมายถึงว่าโลกดุนยาเนี่ยคนกาเฟรคนอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้แต่ถ้าว่าในโลกอาคิเราะห์นั้น สิ่งเหล่านี้ความดีงามต่างๆนั้นจะ เป็นของคนมุสลิมผู้ศรัทธาเท่านั้นในโลกอาคิเราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออะไรแสดงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ ขวนขวายเพื่อให้ได้มาซึ่งความดีงามต่างๆริสกีต่างๆเพื่อที่ว่าจะนำมาอุปโภคบริโภคนะครับ สามารถทำได้ แต่ถ้าว่าอะไรแต่ถ้าว่าอย่าลืมให้มีการขอบคุณต่ออัลเลาะห์ให้มากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปสำหรับมุสลิมก็คือเขาอุปโภคบริโภคเขาแสวงหาสิ่งที่เป็นทรัพยากรหรือว่า สิ่งที่ฮาลาลมาบริโภคอุปโภคบริโภคแต่ถ้าว่าการขอบคุณของเขานั้นน้อยนะครับการขอบคุณต่ออัลเลาะห์นั้นน้อยนี่คือปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับและอีกอายะหนึ่งที่ผมจะนำมาก็คือว่า กุลมันฮารามะซีนะตัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าวับตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุอัดดารัลอาคิเราะห์วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยานะครับ อิลาอาคิริลอายะซึ่งมีความหมายว่า สิ่งใดที่อัลลอฮ์ประทานให้กับสู่เจ้าวับตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุอัดดารัลอาคิเราะห์ สิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเราในโลกดุนยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทรัพยากรริสกีต่างๆนะครับริสกีต่างๆเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ประทานให้กับเราเนี่ยนะครับ ขอให้เราใช้สิ่งเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเราเนี่ยเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อที่ว่าจะกอบโกยให้มากยิ่งขึ้นหรือว่าให้เรามีจิตใจจมปักอยู่กับมันไม่ใช่แต่ถ้าว่าอะไรวับตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุอัดดารัลอาคิเราะห์ให้เราแสวงหาอาคิเราะห์ นะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยให้เราใช้มันเพื่ออะไรเพื่อแสวงหาอาคิเราะห์นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับให้เราแสวงหาอาคิเราะห์ไม่ใช่ให้เราเนี่ยจมปักอยู่กับโลกดุนยาเหมือนกับอายะกุรอานอายะซูเราะห์ยูนุสเมื่อกี้ที่เราบอกว่า คนที่ว่าไม่หวังที่จะพบกับอัลลอฮ์และพึงพอใจในโลกดุนยาและมีความสงบจิตสงบใจกับมันไม่ต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮ์นะครับคนเหล่านี้ เขาจะได้รับการไฟนรกนะครับเพราะนั้น อายะนี้บอกว่าเมื่ออัลลอฮ์ประทานอะไรให้กับเราในโลกดุนยาเนี่ยให้เราใช้มันไปเนี่ยเพื่อที่จะแสวงหาอาคิเราะห์ ไม่ใช่ให้ใช้จมปักอยู่กับมันนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับในหนทางของอัลลอฮ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้แสวงหาสวรรค์ของอัลลอฮ์ วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาอัลลอฮ์บอกว่าและอย่าได้ลืม ส่วนแบ่งที่เจ้าจะได้รับเพราะนั้นคำว่าส่วนแบ่งที่เราจะได้รับนั้นนะครับที่เจ้าจะได้รับนั้นน่ะ อะไรที่จะมาบอกว่าคือยังไงแบบไหน หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ภาชนะหนึ่งภาชนะไม่มีภาชนะใดที่มนุษย์จะเติมให้เต็มที่มันจะเป็นภาชนะที่เลวร้ายมากไปกว่าท้องของคนนะครับเพราะว่าท้องคนเนี่ยถ้าใส่อะไรเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวมันก็ง่วงนอนแล้วก็ไม่ขี้ค้านหรือเกียจค้านที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์เพราะฉะนั้น ให้เราเพียงพอแล้วสำหรับลูกหลานอาดัมที่จะกินรับประทานอาหารเพียงไม่กี่คำเพื่อที่เขาจะได้มีเรี่ยวแรงในการยกหลังให้ตรงขึ้นได้แล้วก็ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ได้แต่ถ้าอาหารมื้อไหนที่มันอร่อยอร่อยก็ให้ไม่สามารถที่จะยั้ง รับประทานเพียงแต่ไม่กี่คำก็ให้เราเลื่อนกระเถิบไปอีกเป็นแบ่งเป็นกระเพาะเป็น3ส่วน1ส่วนสำหรับอาหาร1ส่วนสำหรับน้ำและ1ส่วนสำหรับอากาศนี่คืออะไรนี่คือส่วนแบ่งที่อัลลอฮ์บอกในว่าวะลาตันซานะซีบะกะมินัดดุนยาอย่าลืมนะส่วนแบ่งที่เจ้าจะรับก็รับประทานได้นะครับรับประทานได้ อุปโภคบริโภคได้แต่ว่าอย่าให้เกินขอบเขต เพราะนั้น ส่วนแบ่งที่ว่านี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเราเพราะนั้น คำที่บอกว่าส่วนแบ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเราว่ารับประทาน3ส่วนเนี่ย มันก็ต้องใช้ความญิฮาดอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยจะต้องเมื่อมีอาหารอร่อยก็อยากรับประทานให้มากๆแต่การญิฮาดการต่อสู้กับจิตใจนั้นมันมาปรากฏแห่งปรากฏความสำคัญอยู่ตรงนี้ว่าเราจะทำยังไงต้องฝืนใจ เพื่อที่เราจะได้ดำรงไว้ซึ่งหะดีษบทนี้และคำว่า แสวงหาอาคิเราะห์ไม่ใช่ว่าจมปักอยู่ในโลกดุนยาและรับเมื่อแล้วบรรดาอุลามะนะครับได้เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าสติปัญญาเนี่ยนะครับจะโปร่งใสจะคิดอะไรอย่างดีถ้าเผื่อว่าท้องเรานั้น ท้องว่างนะครับแต่ถ้าเราท้องเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารเนี่ยเราก็จะมีความเกียจค้านแล้วก็เราจะไม่ต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลเลาะห์นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าพี่น้องจะออกจากเดือนรอมฎอนนะครับด้วยความคิดเข้าใจความเข้าใจแล้วก็จุดยืนเสียใหม่ว่าเราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลเลาะห์นะครับเพื่อเชิดชูกะลิมะตุลลอฮ์เชิดชูพระดำรัสของอัลเลาะห์และเพื่อที่ว่าจะปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้อีกหะดีษบทหนึ่งว่าพึงทราบเถิดว่านะครับ สินค้าของอัลเลาะห์นั้นมีราคาแพงพึงทราบเถิดว่าสินค้าของอัลเลาะห์นั้นคือสวรรค์เพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้ก็ชัดเจนอีกเช่นเดียวกันว่านะครับว่าเราจะได้สวรรค์นั้นนะไม่ใช่คิดใฝ่ฝันเฉยๆโดยที่ไม่ได้ออกแรงหรือว่าไม่ได้ญิฮาดเพราะว่า สินค้าของเราคือสวรรค์นั้นเราจะต้องต่อสู้แล้วมันมีราคาแพงนะครับเพราะฉะนั้นราคาแพงเราจะต้องดิ้นรนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้เข้าใจเสียใหม่ว่าเราจะได้สวรรค์และจะรอดพ้นจากนรกนั้นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนตามคันลองที่อัลกุรอานทั้งหมดนั้นบอกกับเรานะครับอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม